สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะธัญพืชตระกูลถั่วนั้นถือว่าเป็นพืชที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างมากนะคะ ยิ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมนำมาหุงรวมกับข้าวหอมมะลิแล้วก็จะยิ่งเพิ่มคุณค่าทางอาหารให้มากขึ้นด้วย วันนี้อิฟมีเมนูข้าวธัญพืชมาฝากกันค่ะ ส่วนผสมข้าวกล้องหอมมะลิ ธัญพืช เช่น ข้าวบาเล่ ลูกเดือย ถั่วดำ ถั่วเหลือง ถั่วแดง งาดำ ขิงซอย กระเทียมปอกเปลือกทั้งกลีบ สาหร่ายทะเลสับละเอียด ผักชีสับละเอียด พาสลีย์สับละเอียด วิธีทำ นำข้าวกล้องหอมมะลิและธัญพืชต่างๆ แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีก่อนนำไปหุง หลังจาก 30 นาทีแล้ว เติมขิงซอย กระเทียม สาหร่าย ลงไปในหม้อหุงข้าวไฟฟ้า และเริ่มหุงค่ะ เมื่อข้าวสุก เปิดฝาออก ใส่ผักชีและพาสลีย์ลงไป คนให้เข้ากัน ปิดฝาเอาไว้ 10 นาที ก็พร้อมรับประทานค่ะ ข้าวผสมธัญพืชนั้นดีต่อสุขภาพ ช่วยป้องกันอาการเหน็บชา ปากนกกระจอก ตะคริว บรรเทาอาการท้องผูก ลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ใหญ่ ป้องกันโรคโลหิตจาง ควบคุมระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด ช่วยลดคอเลสเตอรอล เสริมสร้างการทำงานของระบบประสาท บำรุงสมอง บรรเทาอาการปัสสาวะติดขัด ไขข้ออักเสบ บำรุงตับ ม้าม และช่วยให้เจริญอาหารเสริมภูมิต้านทานด้วยค่ะ หวังว่าเมนูข้าวธัญพืชในวันนี้นะคะ จะเพิ่มคุณค่าทางอาหารและเพิ่มทางเลือกในการรับประทานข้าวของคุณผู้ชมให้น่าสนใจมากขึ้นนะคะ อยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดี อย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และสามารถพูดคุยทำกิจกรรมกับเราได้ที่ Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋ว วันนี้สวัสดีค่ะ